สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราก็มาเปลี่ยนเจ้าตัวชุดสวิตช์ชุดนี้กันนะครับก็สวิตช์1ตัวคุมหลอดไฟ1หลอดนะครับอันนี้ก็มี2หลอดนั่นเองคลิปนี้คงไม่ได้แนะนำตัวอะไรมากนะครับทุกคนเอาเป็นว่าผมชื่อต้นนะครับจากช่อง Keybaht Channel แล้วก็มีร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าชื่อ Keybaht เช่นกันเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับใครสนใจเจ้าตัวเบเกอร์ปลั๊กไฟสวิตช์ไฟนะครับแวะไปดูกันได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับทุกคน ก็ก่อนอื่นเลยทุกคนต้องมีสินค้าตัวใหม่ที่จะติดตั้งก่อนนะครับก็เป็นสวิตช์2ตัวนะครับ แล้วก็หน้ากากนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวหน้ากากนะครับเราต้องถอดหน้ากากชุดนี้ออกก่อนนะครับผมก็มันจะมีล็อกอยู่คล้ายๆแบบนี้ทุกคนแล้วแต่แบรนด์นะว่ามันอยู่ด้านไหนนะครับแบบนี้เลยนะครับก็ ถอดออกมาก่อนนะครับกดแล้วก็นี่ครับทุกคน แค่นี้ก็ออกแล้วนะครับเดี๋ยวเราถอดออกก่อน เมื่อถอดออกมาแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้แล้วก็ใส่สวิตช์เข้าไปครับทุกคน ใส่ให้เข้าล็อกแล้วก็กดเฉยๆเลยนะครับไม่มีอะไรเลยแค่นี้เองนะครับ แค่นี้ตัวใหม่เดี๋ยวเราจะมาใส่อันนี้คราวนี้ตัวเก่าเดี๋ยวเราต้องถอดออกนะครับผม ก็ตัวเก่าครับก็หาช่องที่มันเป็น mark เหมือนกันนะครับตรงนี้มันอยู่ด้านข้างนะครับก็ถอดหน้ากากมันออกก่อนนะครับทุกคน ถอดหน้ากากแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนอย่าลืม ลงเบรกเกอร์ที่ควบคุมทุกชุดแสงสว่างเรียบร้อยนะครับพูดง่ายก็คือตัดไฟเรียบร้อยนะครับทุกคนก่อนทำงานครับแล้วก็ขันสกรูออกนะครับ เสร็จแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับทุกคน นี่ครับ เมื่อดึงออกมาแล้วนะครับก็เช็คไฟหน่อยนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองว่ามันยังมีไฟอยู่ไหมนะครับก็เช็คตรงที่เช็คได้นะครับทุกคนตัวนี้มันเช็คตรงขั้วนี้ได้เลยนะครับ ก็ไม่มีไฟมานะครับต่อไปเราต้องเช็คสายครับว่าสายไฟอันไหนเป็นสายเข้าแล้วอันไหนเป็นออกใช้งานนะครับ โอเคสีของสายไฟอันนี้เขาเป็นของโครงการนะครับทุกคนเขาต่อไว้ในบ้านผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนี่แหละนะครับว่ามันสีมันไม่ถูกนะครับ เอาเป็นว่า จากที่ดูนะครับสีแดง2เส้นนี้นะครับอันนี้จริงๆมันก็เป็นสีแดงนะแต่ว่ามันโดนสีทาผนังนะครับมันก็เลยเป็นสีขาวหมดละครับสีแดง2เส้นนี้นะครับออกไปใช้งาน แล้วก็สีเหลืองนะครับเป็นสายเข้าสวิตช์นะครับแล้วก็เขาจ้ำนะครับจากเข้าสวิตช์ตัวที่1มาหาตัวที่2แล้วเขาออกไปใช้งานนะครับเราก็ถอดสายออกแล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปแค่นี้เองนะครับตัวนี้เป็นแบบขันน็อตนะครับ ตรงนี้เป็นขันน็อตเดี๋ยวผมต้องขันน็อตแล้วก็เอาสายไฟออก สายเส้นนี้เป็นสายที่จำระหว่างสวิตช์ตัวที่1กับตัวที่2นะครับก็เดี๋ยวเรา เก็บเส้นนี้ไว้ใช้นั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอันใหม่ที่ผมจะใส่เข้าไปนะครับทุกคนก็ด้านหลังเนี่ยมันจะบอกเอาไว้ครับทุกคนว่า ตัวไหนไฟเข้านะครับเลข1เนี่ยจะเป็นไฟเข้านะครับเลข2จะเป็นไฟออกไปใช้งานไปหาหลอดนั่นเองนะครับทั้ง2ตัวเลยแล้วก็สายที่เราบอกว่ามันจ้ำสวิตช์ตัวที่1มาหาตัวที่2เนี่ยเราก็จ้ำเฉพาะขาเข้านะครับทุกคนก็ ผมก็ใช้สายไฟอันเดิมเลยแล้วกันนะครับมันจะได้ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ครับอันนี้แบบนี้เราก็จำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็เอาสายไฟเข้าซึ่งเป็นสีเหลืองของเราครับที่เราเช็คแล้วว่าอ๋อตัวนี้เป็นสายไฟเข้าเข้ามาเข้าสวิตช์ตัวที่1ครับ สีเหลืองนะครับเข้า ตอนนี้ขาเข้าเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนก็สีเหลืองเข้าแล้วก็จ้ำเข้าหากันต่อไปขาออกก็ เอาหลอดไฟ สายเอาสายที่เป็นหลอดไฟนะครับมาเข้าตรงขาออกเลข2นะครับแต่ละอันเลยนะครับเพราะเราออกไป2หลอดนั่นเอง นะครับก็ใส่เข้าไปเลย แค่นี้ก็ต่อสายเสร็จแล้วนะครับทวนอีกครั้งนะครับไฟเข้านะครับเข้าเสร็จจ้ำหากันในตัวสวิตช์เพื่อจะให้ไฟวิ่งมาถึงตัวสวิตช์ที่2นะครับขาออกลากไปแต่ละเส้นเข้าไปหาหลอดแต่ละหลอดได้เลยแค่นี้นะครับก็ใส่กลับเหมือนเดิมครับทุกคน สกรูที่ใช้ขันตัวนี้ก็จริงๆตอนเราซื้อตัวสวิตช์กับหน้ากากมันมาครับมันจะมีมาด้วยแต่ผมก็ใช้ตัวสกรูตัวเก่าไปเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องแกะอันนั้นก็อันใหม่ก็เก็บไว้เผื่อไว้ใช้นะครับ แค่นี้นะครับก็ยึดสกรูเสร็จเรียบร้อย เราก็เอาหน้ากากมาใส่ได้เลยครับทุกคน ก็เป็นอันเสร็จเดี๋ยวผมจะไปลอง on breaker แล้วก็ลองเปิดไฟดูว่าติดไหมนะครับ เรียบร้อยครับทุกคน ใช้งานได้ปกตินะครับแค่นี้เองครับทุกคนก็คิดว่าไม่ยากเลยนะครับก็น่าจะพอเปลี่ยนเองกันได้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครสนใจตัวสินค้าก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายคลิปนะครับก็แวะไปดูราคากันก่อนได้ขอบคุณทุกคนที่คอยอุดหนุนครับแล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนที่คอยเลี้ยงข้าวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ